จนถึงวันนี้รองอุ๊ก็ยังไม่ปรากฏตัวนะแล้วการไม่ปรากฏตัวของรองอุ๊เนี่ยแหล่งข่าวก็ให้ข้อมูลมาตลอดเลยคุณผู้ชมฮะ เอาจริงๆรองอุ๊ต้องให้สัมภาษณ์ได้แล้วนะเพราะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยเอาจริงเข้าใจว่าตามที่แหล่งข่าวบอกเรา
ค่ะ
รองอุ๊ก็คงกังวลว่าตัวเองจะโดนหมายจับหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องอ้อมค้อมเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนี่ยวันขนเงินคือวันที่
6 ธันวาคม
6 ธันวาเราทุกวันเริ่มลืมแล้วมันสับสนมาแล้ววันที่
ค่ะ
6 คือขนเงิน
ค่ะ
วันที่ 11 คือวันตาย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะณวันนี้รองอุ๊ก็ยังไม่ปรากฏตัวแม้กระทั่งภาพขนเงินเอาย้อนกลับไปภาพขนเงินอีกรอบหนึ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะจริงๆแล้วระหว่างที่เรากำลังเล่าเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมมีบางคนที่ผู้สื่อข่าวไม่ได้ไปแวะหาตำรวจเขาแอบไปนะ
อืม อืม
หลังจากที่ช่อง8ออกอากาศตำรวจเขาจะแอบไปหาแล้วตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะเขาจะไปหาใครไปหาซ้อมใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวตำรวจต้องไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะพอวันนี้เราพูดเรื่องรองอุ๊คุณผู้ชมจำเรื่องประตูลับได้ไหม
ค่ะ
รองอุ๊ออกมาให้สัมภาษณ์นะ
ค่ะ
เงียบหลายวันแล้วนะ เปิดประตูลับหน่อยที่บ้านโกทร แล้ววันที่เราออกอากาศไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ช่อง8เนี่ยดันไปเห็นว่ามีประตูบานหนึ่งจากบ้านโกทรเชื่อมไปที่บ้านของเจ๊อะไรนะ
เจ๊
เจ๊เจี๊ยบป่ะ
จินตนา
จินตนาคุณผู้ชมฮะนี่จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะหลังจากออกอากาศไปจริงกองปราบเนี่ยเขาก็ไปเก็บหลักฐานมาแล้วเจ๊จินตนาเนี่ยแกก็เคยให้สัมภาษณ์เรารอบแรกแกบอกว่าวันนั้นเนี่ยแกไม่ได้อยู่บ้านจนกระทั่งตอนหลังแกก็มายอมรับว่าเจ๊พูดไม่จริงใช่ไหมเจ๊อยู่นั่นแหละคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดมันมีภาพ close up ที่เห็นวงจรปิดอะทีมงานเอา insert ตัวนี้มาหน่อยดิเพราะวันนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวไปเนี่ยพร้อมกับตำรวจกองปราบแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าบ้านเจ๊จินตนา
ค่ะ
ตำรวจกองปราบเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีวงจรปิดนี่หว่าถ้าสมมุติว่าในวันยิงคือ 11 ธันวาเนี่ยมันมีใครสักคนหนีออกมาข้างหลังหรือแอบสลับปืนหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ กล้องตัวนี้ที่บ้านเจ๊จินตนาจะต้องจับภาพไว้ได้ คุณผู้ชมครับ ตำรวจไปมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่บอกช่อง8ด้วยแต่ออกอากาศไปแล้วตำรวจไปเห็นบอกว่าวันนี้เราไปคุยกับเจ๊จินตนามาหรือเปล่าเป็นข้อมูลใช่ไหม
ใช่ค่ะเราไปสอบถามกับทางด้านของเจ๊จินตนามาค่ะเพราะว่าวันนี้กองปราบนะคะได้เดินทางเข้าไปที่บ้านของเจ๊จินตนาซึ่งอยู่ด้านหลังของบ้านโกทรไปวันนี้เลยค่ะ
เข้าไปวันไหน เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนเปิดเต็มๆหน่อยสิ นี่ฮะเจ๊จินตนาวันนี้บอกกับทางช่อง8ไม่ต้องห่วงให้วงจรปิดแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าเทียบกันกับกล้องนี่ อันนี้ก็ถือว่าเขาบริสุทธิ์ใจนะ
ค่ะ
มันก็จะได้แฟร์เลยว่าเจ๊ไอ้วันที่ยิงกัน30กว่านัดถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีใครแอบมาประตูหลังบ้านเจ๊หรือเปล่าเพราะว่าตัวของแม่กุญแจมาอยู่บ้านโก
อืม
เพราะบ้านเจ๊เนี่ยจะแค่เอามือสอดเข้าไปคงจำได้นะฮะเจ๊ส่งวงจรปิดให้แล้วเหรอเมย์
ค่ะ คือทางด้านของเจ๊เนี่ยส่งวงจรปิดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเก็บภาพเพื่อจะไปตรวจสอบว่า
นี่
กล้องวงจรปิดที่ว่าส่องไปที่ประตูลับเนี่ยเห็นอะไรหรือไม่อย่างไรแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้คนที่ขับรถซีวิกสีดำในกล้องวงจรปิดที่เจ๊จินตนาแกอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทแก
แป๊บนึงต้องเปิดซีวิกเนี่ยฮะเพราะตั้งแต่วันยิงจำได้ใช่ไหมที่ว่าซีวิกเข้าไปช่วงเวลาหลังยิงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปเสร็จสับปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับขับออก
ขับออก
แล้วก็เข้าไปใหม่อีกแล้วก็ขับออกอีก
ใช่ ใช่
ในจังหวะที่มันเกิดจากการหลังยิงเนี่ยมันก็เลยถูกสงสัยว่าเฮ้ยแล้วไปขับตามขบวนตำรวจด้วย
ใช่ค่ะ
คุณเป็นใครอะไรยังไงทำไมอย่าบอกนะวันนี้เจอซีวิก
คือวันนี้ทางด้านของเพื่อนสนิทของเจ๊จินตนาที่ขับซีวิกสีดำคันนี้
มาเหรอ
มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะตำรวจกองปราบก็ได้มีการเรียกเพื่อนของเจ๊จินตนามาพูดคุยกันด้วยเรียบร้อยและถ่ายรูปรถคันนี้ไว้ที่เรียบร้อยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่ารถคันนี้จริงๆไม่ใช่คือเขานะบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยเป็นรถของทางด้านเพื่อนเจ๊ที่เข้ามารับเจ๊ไปดูเหตุการณ์ตามที่เจ๊บอกไม่ได้เกี่ยวกับรถผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใด
เอาจริงป่ะ อย่าพาดพิงเลย แต่ด้วยความเคารพถ้าเจ๊พูดแต่วันแรกนะว่าเจ๊อยู่บ้านมันจบแต่เขาเข้าใจแหละเจ้าของบ้านคงแบบรำคาญอ่ะเพราะคดีมันใหญ่สุดท้ายกองปราบลงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใครผ่านประตูลับบ้านโกหรือไม่ส่วนซีวิกก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาเขาอ้างว่าไม่เกี่ยวมีเสียงเจ๊สักนิดหนึ่งใช่ไหมนี่ต้องขอบคุณเจ๊จินตนาแล้วนะอ่ะเปิดเสียงหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อตำรวจเข้ามาอัดไปแล้วค่ะเขาไม่ได้เปิดค่ะเขาขอ save ไฟล์ไป
อ๋อคือตำรวจเข้ามาใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ เคลียร์หมดแล้วค่ะไม่มีอะไรจ้ะ
อ๋ออันนี้คือส่งไฟล์ส่งอะไรให้ตำรวจแล้วใช่ไหมแม่
ส่งไฟล์ตำรวจแล้วค่ะพอดีเพื่อนพี่เอารถมาให้เขาดูด้วย
เอาเหรอ
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าพอเป็นข่าวตำรวจเขาก็สงสัยเหมือนเขาก็มัน มาคิดถึงประเด็นนี้ด้วย
เข้ามาตามนั้นแหละแต่เขารู้แหละมันไม่ใช่ประเด็นเราตรงเนี้ยเขามีจุดอื่นที่เขารู้แล้วแหละแต่เขามาให้มันเคลียร์แค่นั้นเอง
ค่ะ อืม อ๋อค่ะอืม
ค่ะ พอดีเพื่อนเขาให้เพื่อนพี่ขับรถมาเขาก็ให้เพื่อนพี่ถ่ายรูปกับรถดูไฟท้ายดูอะไรพวกเนี้ยใช่เลยครับพี่
ค่ะ อ๋อเออค่ะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ ไม่มีค่ะเขาถ่ายไปแล้วเขาเก็บไปเองค่ะ
เป็นกองปราบเหรอคะแม่
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อกองปราบใช่ไหม
กองปราบจากกรุงเทพ
อ๋อแล้วเขาได้
เขาไม่ให้ขนาดเปิดไฟล์พี่เขาก็ save ใส่ PC เขาไม่ได้ให้พี่ดูอะไรเลยค่ะ เขา save ไป2-3
อืม
วันนะ
เออแล้วเขาได้ไปดูอันนั้นไหมคะประตูลับ
ไม่ได้ดู เขาก็รู้แหละมันไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่เขาทำให้เคลียร์แค่นั้นเองเขามีจุดอื่นที่เขารู้แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ อื ม อ๋อ
อ่ะ
เขาพอจะพูดไหมว่าจุดไหนที่เขารู้
พี่ไม่รู้จริงแต่เขามาเพื่อตามหน้าเฉยๆเพื่อให้มันเคลียร์
อ๋อ อ๋อ ค่ะเออ
เพราะเขามีจุดอื่นของเขาแล้วแหละจ้ะ
อืม
นี่ฮะแต่เจ๊ก็น่ารักนะแกก็ไม่ได้โกรธเกิดอะไรแกเล่าไปแกหัวเราะไปเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าวันนั้นแกดันเล่าไม่หมดถูกไหมฮะถ้าแกเล่าหมดเนี่ยก็
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมฮะแล้วมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ช่อง8ดันไปเจอประตูลับข้างหลัง
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เก๋งซีวิกโดนตำรวจเรียกมาจริงๆฮะ
ค่ะ
น้องแผ่นฟิล์มไปได้วงจรปิด เห็นเลยซีวิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนดูหน่อยซิเป็นยังไง
ก็จะเริ่มตั้งแต่ทางด้านของกองปราบเข้าก่อนอันนี้รถของตำรวจกองปราบเข้ามาวันนี้เลยขออภัย 24 ธันวาค่ะสรุป 24 ธันวา 14:24 น.เป็นรถเก๋งกับรถตู้ของตำรวจกองปราบค่ะเข้าไปบ้านของเจ๊จินตนาเพื่อจะขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ประตูลับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปแล้ว
ตอนแรกเขาบอกว่าตำรวจไม่ไปดูประตูลับแต่ตำรวจนี่เข้าบ้านแกเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมตำรวจเข้าบ้านแกเลยนะ
ใช่ ใช่ดีมาอีกรถตู้อีกคันของกองปราบค่ะได้เข้าไปคุยแล้วหลังจากนั้น
นี่ฮะ
15:32 น.ก็1ชั่วโมงหลังจากตำรวจกองปราบเข้าไปจะมีซีวิกดำค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอต้องตำรวจเรียกมาคุยเลย
ใช่ค่ะ
คันเดียวกันว่าทีมงานต้องเปิดขอคันนี้หน่อยนะแล้วเทียบกับตอนกลางคืนหน่อยที่ซีวิกตอนออกบ้านเจ๊จินตนา เอามาชนกัน2จอได้ไหม นี่ฮะอ๋อคันเดียวกันใช่ไหม
คันเดียวกัน
นี่ฮะและยังอยู่ครบใช่ไหมข้าวของ
ยัง
นี่ฮะก็หลายวันแล้วนะนี่ฮะ
ก็น่าจะ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะเอายังไงอันนี้ภาพจะเห็นว่าน่าจะมาแจงกับตำรวจจริง
ค่ะ ใช่มาชี้แจงกับตำรวจจริง
แล้วน่าจะเอารถมาให้ตำรวจดูด้วยว่ารถยังอยู่
ใช่ถ่ายรูปไปด้วย
นี่ฮะ
ค่ะ
มันเป็นความบังเอิญใช่ไหมตอนนั้นเป็นเพื่อนของเจ๊มาหา
ใช่คือเหมือนเจ๊น่ะพอได้ยินเสียงปืนเลยเป็นห่วงว่าบ้านโกทรมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนโทรเรียกเพื่อนสนิทมารับเพื่อที่จะไปดูเหตุการณ์แต่พอวนไปทางหน้าบ้านโกทรตำรวจอยู่กันเต็มแล้วไงคะเข้าไม่ได้ก็เลยวนกลับมารอบแรก นั่นแหละ
นี่ฮะถ้าพูดตั้งแต่วันแรกจบไปแล้วเจ๊ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เจ๊ดันปิดอะว่าเจ๊ไม่อยู่บ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วคนก็เลยเห็นเจ๊มาเปิดประตู
ค่ะ
โป๊ะก็เลยแตกฮะอ่ะประมาณนี้จบครับอันนี้เคลียร์ไปทีละเปลาะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแต่อีกเปลาะหนึ่งเนี่ยแหละที่เรากำลังพูดถึงรองอุ๊ต้องออกมาพูดได้แล้วนะเพราะว่าถ้ารองอุ๊ไม่เกี่ยวรองอุ๊ก็เงียบหลายวันแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่มุมหนึ่งก็ต้องขอบคุณแหล่งข่าวเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่าลืมวันที่6ขนเงิน
ค่ะ
วันที่11คือวันที่โต้งโดนยิงตายตอนกลางคืนสองทุ่มครึ่งโดยประมาณปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้หลักฐานอีกตัวหนึ่งซึ่งแหล่งข่าวให้มาก็แล้วกันเพื่อจะยืนยันวันที่11นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันที่11เนี่ยเราเคยเห็นแล้วว่าตัวของโต้งเนี่ยทีมงานเอาภาพเก่า ตอนโต้งแวะไปหาอู้ตอนเช้ามาป่ะผมลืมบอกถ้ามีเดี๋ยวเอาตัวเก่ามาก่อนเมื่อวานนี้ที่เขาส่งมาเหมือนส่งมาเป็นช็อตอะ
ค่ะ
ไม่ต้องซีรีส์ก็ได้นะส่งมารวดเดียวเลยคุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือเมื่อวานนี้เราเพิ่งเปิดไปว่าโต้งไปหาอู้ตั้งแต่เช้าที่บ้าน
ใช่ ค่ะ
ซึ่งก็คือจุดที่มีเงินอยู่เนี่ยแหละแล้วรองอุ๊เนี่ยเขาก็ยืนว่านี่ไงโต้งก็มาหาผมแล้วผมจะทะเลาะกับเขาเพื่ออะไรอันนี้ตามที่แหล่งข่าวอ้างกับช่อง8มา
ค่ะ
ขณะเดียวกันมีป่ะภาพ น่าจะยังไม่ได้ดึงลงมาอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาเตรียมไว้ก่อน
ค่ะ
เปิดแล้วก็โยนใส่กล่องเอาไว้เอามายังมีไหมเอาตอนเช้านะตอนเช้าเปิดเลยมาแล้ว
ค่ะ
นี่ฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่เช้าคือด้วยความที่ว่ามีอันนี้ลูกน้องรองอุ๊เข้าไปก่อนค่ะแล้วสจ.โต้งก็จะเข้ามาเป็นรถกระบะสีดำ
นี่ ซึ่งเขาก็ย้ำว่าถ้าสมมุติจะโกรธกันเนี่ยมันก็ควรต้องมีปัญหากันตั้งแต่ตอนเช้าหรือไม่
ใช่
ทำไมต้องลากกันไปถึง สองทุ่มครึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนี่คือตอนเช้าหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ช่อง8ได้มาคุณผู้ชมครับ
อันนี้รถสจ.
วันนี้ก็จะเป็นเราก็เพิ่งทราบ
ค่ะ
เห็นบอกว่าโต้ง แวะไปที่อบจ.เหรอเอาเหรอ
ที่ อบจ.ปราจีนบุรีในช่วงบ่ายก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ5ชั่วโมงได้ค่ะช่วงประมาณสักบ่าย38นาทีค่ะก็จะเห็นทางด้านรถกระบะของสจ.โต้งใช่ค่ะ
เห็นรถเลยใช่ไหม แต่ไม่มีกล่องแล้วใช่ไหม
ไม่มี
ไหนไหนลองดูหน่อยสิฮะนี่คือก่อนตายนะฮะ
ค่ะ
อ้าวแล้วโต้งเขาแวะไปทำไมที่อบจ.อีกอะ
น่าจะไปคุยกับรองอุ๊ นี่ก็จะมีในชาติตามมาด้วยเพราะว่าเป็นคนขับรถของทางด้านของสจ.โต้งก็จะเหมือนลักษณะสจ.โต้งคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
อ๋อนี่ฮะ ขออีกรอบหนึ่ง อ๋อชาติ
อันนี้เข้ามาด้านในสังเกตคือเสื้อวันตอนที่ใช่ที่เป็นที่พบร่างค่ะเนี่ยก็คือเสื้อสีแดงเลือดหมูแล้วก็กางเกงขาสั้น
นี่ด้านใน วันที่ตายเลย อ๋อใช่เลยสีแดง แป๊บหนึ่งนะเพราะวันที่มาเนี่ย
แล้วก็เดินขึ้นไป
วันนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้อุเนี่ยจะเป็นคนประสานกับโกเพื่อคุยโทรศัพท์กันเพราะตอนนั้นโต้งเริ่มระแวงแล้วว่าโกจะไม่ส่งไม่หนุนเมีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่ถ้าดูหลักฐานชิ้นนี้เป็นของใหม่นะฮะย้ำตรงนี้เราก็เพิ่งทราบว่าโต้งแวะมาหาอุถึงอบจ.
อืม
และดูสไตล์การคุยฮะคือสจ.โต้งแกเป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ชาติจะเดินประกบ
ค่ะ
ชาติซึ่งถูกสงสัยว่าอยู่ในวันขนลังปริศนา
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นเงินหรือไม่เนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
คุณชาติจะเดินตามต้อยต้อยต้อยอย่างนี้
ค่ะ
หลักฐานชิ้นนี้ก็กำลังจะสื่อว่าไม่ได้มีอะไรที่ทำให้หักหลังหรือขัดแย้งกันโต้งก็ยังอยากจะมาเจออุก่อนตาย
ใช่
มีมุมอื่นอีกไหม
เพราะมุมนี้เป็นมุมที่เดินไปที่ห้องรองอุ๊แล้วก็ระบุว่าน่าจะอยู่ในห้องรองอุ๊พูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงได้
แต่แป๊บหนึ่งนะนี่มันจะเกือบตกเย็นแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนเช้าแกออกแกแวะไปหารองอุ๊เนี่ยแล้วแก
ที่บ้าน
ออกมาเนี่ยแสดงว่าแกต้องไปไหนสักแห่งหนึ่งก่อนหรือเปล่า มันน่าสนใจตรงนี้คุณผู้ชมฮะคือถ้าตอนเช้าเนี่ยเราจำกันได้ว่าตัวรองอุ๊เนี่ยเคยให้ข้อมูลว่าโต้งจะมาหาผมเป็นประจำแต่แสดงว่าก่อนจะตายโต้งน่าจะร้อนรนอะไรหรือไม่เพราะตั้งแต่เช้าก็ไปหา
ใช่ ใช่ทุกเช้า ค่ะ
แล้วก่อนตกเย็นก็มาหาตกค่ำก็ต้องเข้าไปหาโกทรถูกไหมฮะมีภาพเอาเปิดข้างในหมดแล้วเหรอฮะ
ค่ะ ยังค่ะก็หลังจากที่มีการเข้าไปคุยในห้องของรองอุ๊นะคะก็คุยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากภาพเมื่อสักครู่เนี่ยที่เดินทางเดินระหว่าง ทางเดินไปเนี่ยก็จะเป็นทางเดินไปห้องรองอุ๊เนี่ยทางเดินไปห้องรองอุ๊
นี่ ตอนนี้คือบ่าย 39 และหลังจากนั้นก็คุยกันไม่นานนะ
ใช่ ครึ่งชั่วโมงออกมานี่
เดี๋ยวดูตอนออกฮะเปิดเต็มจอเลยฮะ
เสื้อดำ คนที่อยู่ด้านซ้ายคาดว่าจะเป็นรองอุ๊ค่ะ
เอาเหรอไหนเปิด อ๋อ
น่าจะมีการคุยกันแล้วเดินกันออกมาเดินตามหลังพูดคุยกันออกมา
แต่มีคนมาเพิ่ม
มีคนมาเพิ่มก็คือคนที่ใส่เสื้อสีขาวที่เป็นบุคคลปริศนาซึ่งวันนี้เราตามไปที่บ้านเขาด้วย
ใครอ่ะ ใคร
ตอนนี้ระบุว่าเป็นนายกเทศมนตรีคนหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี
อ๋อ แสดงว่าห้องนี้มีการคุยกันก็คืออุกับนายกเทศมนตรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สจ.โต้ง
ค่ะ
นี่ฮะนี่คุยก่อนตายนะ
ใช่
คำถามก็คือถ้าพรุ่งนี้รองอุ๊ให้สัมภาษณ์แต่ดูท่าทางเขาคุย
อืม
เหมือนแกโวยวายอะไรไหมดูมือแกนะฮะ
ค่ะใช่ลักษณะของสจ.
นี่เนี่ย
โต้ง
ดูมือแกเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วถูกไหมสจ.โต้ง
ใช่ใช่แกก็ใช้ท่าทาง
เนี่ยแต่แกก็โอบกอดเอวของชายปริศนาคนนี้ไป
ใช่ เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็เดินออกแล้ว
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะกัน
เพราะนี่คือสถานที่ราชการ
เหมือนลักษณะการพูดคุยค่ะ
เนี่ยฮะก็จับมือกันเดี๋ยวต้องเอาคำว่าลับเฉพาะออกสิให้ดูตอนจับมืออีกรอบสิคนทะเลาะกันคงไม่จับมือกันขนาดนั้นถูกไหมเดี๋ยวเดินออกมาจับมือกับชายปริศนาคนนี้
ค่ะ
นี่ เหมือนจะคุยกัน ต่อมาโอ้ลูกน้องเขาอ๋อแป๊บนะ ทีมงาน เดี๋ยวบุคคลที่เดินตามต้องแคปภาพเอาไว้ให้หน่อยแคปไว้ทีละคนต้องบอกพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ
อืม
แต่ผมกำลังหาคนบางคนอยู่ในคดีนี้
อืม
ถ้าพี่ดูอยู่ติดต่อช่อง8มาหน่อยนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกน้องโต้งเดินตามกันมาต้อยต้อยเนี่ยนะฮะเพลต่อมาครับเมย์
ค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะนี่คือเป็นภาพตัวสุดท้ายที่เห็นเดินออกจากอบจ.นะคะ
นี่ คุณผู้ชมครับไม่ใช่อะไรฮะเพื่อจะยืนยันว่ารองอุ๊ไม่ได้ทะเลาะกับโต้ง แล้วก็ยืนยันว่าสัมพันธ์เนี่ยก็ยังดีกันอยู่ก่อนจะเกิดการยิงกันเกิดขึ้น
ค่ะ
หรือถ้าพูดในประมาณที่เข้าใจว่าแหล่งข่าวอยากจะสื่อกับสังคมคืออุ๊ไม่ได้สั่งฆ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพตอนเช้าก็คุยกับโต้งก็ปกติภาพก่อนจะตายก็คุยปกติไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกันเลย
ค่ะ
เอาภาพตอนเดินออกดีกว่าแล้วหยุดออกมาสักนิดหนึ่งคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับปรากฏว่าไอ้เรื่องการขนเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยกำลังสงสัยว่า แล้วบุคคลที่ช่วยกันขนเงินเนี่ยมันเป็นใคร
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ารองอุ๊บอกว่าตัวเองไม่เกี่ยว
อืม
รองอุ๊น่าจะออกมาให้ข้อมูลถูกไหมฮะว่าเอ้ยผมไม่เกี่ยวไอ้วันนั้นไอ้คนขนเงินเนี่ยมันคือในกอในขอในคอในงอก็ว่ากันไปเพราะมันมีอีกภาพหนึ่งฮะ เอาแหละวันตายเนี่ยเขาพยายามย้ำว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกัน
ค่ะ
ภาพนิ่งครับ คนแบกลัง
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นผลไม้ก็ได้ตามที่ทนายความโต้งเขาชอบบอกเนี่ยนะฮะของดีเมืองปราจีนไม่ใช่ครับภาพนิ่งครับทีมงาน ภาพนิ่งอันนี้เปิดขึ้นมาฮะผมมีจอมอนิเตอร์อยู่ข้างๆนะฮะนี่ คุณผู้ชม และทีมงานเปิดภาพคนที่เดินตามหลังโต้งเดินออกมาหน่อย เดินตามหลังโต้งเมื่อกี้เนี้ย มีประมาณ5คนนะในภาพนี้ แล้วตอนเดินออกมากับโต้งผมไม่ได้ว่าเขาเกี่ยวนะแต่ต้องบอกก่อนว่ามีกี่คนเมที่เดินตามโต้งมาน่าจะมี 2-3 คน
น่าจะมี2คนแล้วอาจจะมีคนที่ไม่ได้อยู่ในเฟรมด้วยหรือเปล่าเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีในชาติอะแต่ว่าในเฟรมนี้ไม่มี ต้องมีในชาติคนขับรถของสจ.โต้ง
ภาพซ้ายมือเนี่ยคือการขนลัง
ค่ะ
ก่อนที่จะถูกเคลื่อนย้ายไปวันที่ 6 ซึ่งในลังนี้ก็คงจำกันได้เขาบอกว่าเปิดมาเป็นแบงค์ร้อย
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วธนาคารก็ยืนยันกับช่อง8ว่ามีการเอาแบงค์พันมาแตกจริงแต่ว่าทนายความของพี่โต้งบอกอาจจะเป็นผลไม้เพราะฉะนั้นอย่าไปปักปำโต้งเขาอาจจะเป็นของดีเมืองปราจีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พันหวานเขาเรียกว่าพันหวานอ้อร้อยหวาน
อืม
นี่ฮะมีอะไรบ้างอะ
ค่ะ
พันผมเรียกผิดพันผลไม้พื้นเมืองมันมีรสหวานแหมไปเรียกว่าพันหวานพันหวานเธอก็ไม่แย้งเลยนี่นะฮะ คุณผู้ชมฮะวันนี้หลังจากนั้นคล้ายกันไหม
ค่ะ
เล่าเลยมีอะไรอีกนี่ชายปริศนาใช่ไหมที่เมย์กำลังพูด
คือวันนี้ใช่ชายปริศนาเสื้อขาวเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราน้องนัตตี้นัตนัยค่ะก็พยายามตามจนทราบว่าเป็นนายกเทศมนตรีรายหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีน้องนัตตี้ก็เลยโทรศัพท์ไปหาเลยค่ะ โทรศัพท์ไปหาแล้วปรากฏว่าชายปริศนาคนนี้รับสายด้วยนะคะ
แล้วบอกว่าเขาไปวันนั้น
แล้วน้องนัตตี้ก็เลยถามว่าวันนั้นเขาไปคุยอะไรกันอยู่ในวงจรปิดใช่ไหมปรากฏน้องนัตตี้ถามเสร็จตัดสายเลยค่ะ
เอ้า รองอุ๊ก็ยิ่งอยากจะบอก <laughs> เอาปรากฏชายปริศนาตัดสายช่อง8อีก
ค่ะ
เอาด้วยความว่าเขาไม่ได้ผิดนี่ถูกไหมฮะหรือเขาบัตรอยากจะเบื่อตอบคำถามไหมมีเสียงตอนโทรไหม
ค่ะ มีเสียงค่ะ
เปิดเสียงตอนโทรหน่อยกับพี่เสื้อขาวใช่ไหม
ค่ะ
ครับว่าจะถามว่าเมื่อวันที่ 11 ก่อนที่สจโต้งจะถูกยิงนายกได้ไปเจอกับสจโต้งบ้างไหมครับ
อยู่ไหนครับ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับนายกครับ
ได้ยินครับ
ครับพอดีอยากจะถามว่าก่อนที่สจโต้งจะถูกยิงอะครับวันที่ 11อะครับนายกได้ไปเจอกับสจโต้งบ้างไหมครับ
ไม่คุยเลย
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรอะถูกไหมฮะไปคุยเราก็แค่อยากทราบข้อมูลอะต่อมา
ต่อมาน้องนัตตี้ก็ไม่ลดความพยายามค่ะตามไปที่บ้านของชายปริศนาคนนี้ปรากฏไปเจอลูกสะใภ้แล้วก็ได้พูดคุยกับทางด้านของคุณรำพึงลูกสะใภ้ของชายปริศนาคนนี้บอกว่าอ๋อพ่อสามีไม่อยู่บ้านไปต่างจังหวัดคราวนี้น้องนัตตี้ก็เลยเหมือนเอาภาพให้ดูว่าชายปริศนาในกล้องวงจรปิดเสื้อขาวเนี่ยใช่หรือเปล่าทางด้านลูกสะใภ้บอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่พ่อสามีตัวเองไหมภาพมันไม่ค่อยชัดน่ะก็เลยถามทางด้านของคุณรำพึงอีกว่าแล้วพ่อสามีนายกคนนี้มีความสนิทสนมกับสจ.โต้งไหมเธอบอกไม่รู้ค่ะ
สาวกับ
หนูเป็น
อยากจะถามว่าถ้าใช่แกไปคุยกับพี่โต้งเรื่องอะไรบ้างเพราะมันเป็นช่วงบ่าย 3ก่อนเกิดเหตุเนาะเขาเกิดเหตุ สองทุ่มครึ่งอันนี้มัน5 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ เลยอยากถามแกว่า พี่โต้งคุยอะไรกับพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
แกไม่ได้อยู่บ้านไงพอดีแกไปต่างจังหวัด
เนาะ แต่อันนี้คือแกแล้วพี่เนาะ
หนูไม่ทราบเลยเรื่องพวกนี้ทราบ
อย่างเราเป็นอะไรเป็นลูกสาวกับ
หนูเป็นลูกสะใภ้
อ๋อลูกสะใภ้ แล้วก็ตอนนี้คือยังติดต่อแกไม่ได้ใช่ไหมพี่
แกไปต่างจังหวัดหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ปกติสจโต้งเคยมาที่นี่บ้างไหมครับ
ไม่ทราบสิ
โอเคครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าถ้าถามแก
ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เขาไม่ได้เกี่ยวอะไร
ค่ะ
ณตอนนี้นะที่เรานำเสนอเพียงแต่ว่าก็แน่นอนสื่อก็คงจะต้องไปถามข้อมูลเพราะวันนี้เรื่องเงินที่ยังบอกว่ามันหายอยู่ถูกไหมฮะไหนจะเรื่องที่ว่าโกทรโดนจับแล้วและจริงๆแล้วมีใครร่วมขบวนการตามที่ตำรวจเขาสงสัยหรือไม่แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับคราวนี้เป็นลังที่เปิดฝาแล้วคราวนี้เห็นเงินจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏนี้อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมใช่ไหม
ค่ะ
มารายการคนดังนั่งเคลียร์
ค่ะ
เราก็ถามอาจารย์ปรเมศวร์ว่าไอ้เรื่องกล่องเงินเนี่ย คือต้องยอมรับว่าวันนี้มันถูกระบุว่าโต้งเนี่ยจะไปเกี่ยวพันหรือไม่เพราะมันมีภาพขนแต่เขาก็โต้กลับแล้วว่าเป็นผลไม้เนี่ยนะฮะแต่ภาพนี้มันถูกเปิดออกมาอาจารย์ปรเมศมองยังไงแล้วเมียของโต้งก็จะลงชิงชัยด้วย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ ใช่กรณีเรื่องของการขนเงินที่เห็นภาพเนี่ยก็แสดงชัดเจนว่ามันมีเงินแน่นอนคำถามคือเงินอะไรเงินของใครเอาไปทำอะไรตรงนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานค่ะคือถ้ามีบุคคลภายนอกหรือคนอื่นรู้เรื่องไม่ว่าใครก็ตามแนะนำให้ไปบอกเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเลยค่ะแล้วตำรวจควรจะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบเป็นพยานให้หมดนะคะซึ่งตรงนี้จะสำคัญว่าประกอบกันเรื่องนี้เป็นอะไรแต่ภาพการขนเงินอาจารย์ปรเมศเชื่อว่าน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับสจ.จอยเพราะทุกคนมองว่าเป็นเงินที่ใช้ในการเลือกตั้งถามว่ามีการแลกเป็นแบงค์ร้อยไม่อาจารย์ก็เลยบอกว่าเคยได้ยินไหมสมัยก่อนเนี่ยในการหาเสียงเขาใช้คำว่ายี่ห้อย120
ได้ยินสมัยผมเด็กๆไม่ต้องเอ่ยชื่อคนเกี่ยวข้องนะ
นั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ฮะ
ก็เลยบอกเนี่ยแหละมันก็เหมือนเป็นสูตรแบบนี้แหละมีการแตกแบงค์เพื่อที่จะเอาไปในการใช้ให้กับคนที่จะไปเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้ให้กับใครทั้งหมดนี้ต้องไปพิสูจน์กันต่อ
เราก็ไม่รู้ ค่ะ
ฐานแน่นอน
แต่มันมีเงินน่ะแน่นอนและภาพชัดแต่คำถามคือเงินอะไรเงินของใครแล้วเอาไปทำอะไร อันนั้นเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะรวบรวมส่วนถ้าเป็นพยานหลักฐานบุคคลอื่นที่รู้เรื่องดีไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตาม ผมแนะนำสองอย่างอย่างหนึ่งไปพบพนักงานสอบสวนแต่ไม่ใช่ไปพบผบ.ตร.พบพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ นะประการที่หนึ่งเอาพยานหลักฐานไปให้เขา ประการที่สองถ้าเขาไม่ไปพบ ก็รบกวนพนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบเรียกมาสอบเป็นพยานให้หมด ถ้าเขาอ้างว่าเขารู้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 133 ถ้าพยานบุคคลใดที่พนักงานสอบสวนเห็นว่าจะให้การเป็นประโยชน์แก่คดีก็เรียกเข้ามาถึงไม่เป็นประโยชน์ก็ต้องเรียกมาดูก่อนว่ามันเป็นประโยชน์หรือไม่ เราไม่อยากให้ไม่สอบพยาน มันเดี๋ยวมันจะไปซ้ำรอยกับคดีแตงโมเห็นไหมวันนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันสารตั้งต้นมันอยู่ที่ชั้นสอบสวน
สจจ
ก็น่าจะต้องเกี่ยวเพราะทุกคนมองว่า เป็นเงินที่ใช้ในการเลือกตั้งแลกเป็นแบงค์ร้อยไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวเคยได้ยินไหมหาเสียงสมัยก่อนยี่ห้อย120เขาบอกมีคนหนึ่งยี่ห้อยนะว่าแล้วก็แจก120 บาทติดบัตรต้องไปลองไปดูประวัติศาสตร์ดูมันก็เป็นไปได้ที่จะใช้เงินก้อนนี้เพื่อการซื้อเสียง ก็เป็นไปได้นะแต่ใครเป็นคนใช้ใครเป็นคนซื้อนี่ผมไม่รู้เพียงแต่ว่าเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังว่าเคยมีแบบนี้ นะก็ฤดูจะเรียกคือการแลกแบงค์ร้อยไว้เนี่ยนะครับไปแลกใกล้วันเลือกตั้งไม่ได้ มันจะมีข้อสงสัย ต้องเลือก
คุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะตำรวจก็เงียบมากอันนี้คนดูก็ถามอันนี้ก็จริงวันที่จะจับโกทรเนี่ย
ค่ะ อืม
แถลงทุกวันเลย
อืม
แต่ก็เข้าใจว่าเขาคงจะจับแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้พอเป้าเนี่ยมันถูกสงสัยไปที่โต้งบ้างแล้วแหละทางฝั่งพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลกุมอำนาจอยู่เนี่ยนะ ตำรวจทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแถลงเลยนะฮะเงียบกิ๊บเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังตำรวจบ้างว่าตามเจอหรือยังคนขนกล่องหรืออย่าไปมองว่านี่คือพรรคของรัฐบาลต้องให้ชาวบ้านเขาคลายความกังวลให้ได้มันอยู่ที่ตำรวจบางปราจีนเพราะตอนแรกบอกจะล้างอิทธิพลใช่ไหมพอวันนี้เรื่องกล่องเงินมาปุ๊บเงียบกิ๊บกันหมดเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
พอผู้สมัครดันเป็นเพื่อไทยรัฐบาลเนี่ยอันนี้อาจารย์ก็ตั้งข้อสังเกตเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตำรวจตอบบ้างก็ได้ณวันนี้ไม่ใช่รอรองอุ๊นะฮะตำรวจต้องตอบว่ากล่องตามไปถึงไหนเพราะไปค้นแล้วไม่เจอถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคำถามคือไอ้เรื่องแลกเงินใครเป็นคนแลกแล้วอุกับโต้งเกี่ยวยังไงอ่ะจบเรื่องนี้อ้อก่อนจะจบขอนิดนึงล่าสุดมีคนหนึ่งมาสมัครชิงชัยอบจ. แล้วถูกสงสัยว่าเอ๊ะเป็นคนโกทรหรือเปล่า
ค่ะ
ท่านนี้ก็คือพลเอกสิทธิ์สิทธิมงคลครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ประกาศชิงชัยนายกอบจ.เหมือนกันเดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนโดยพลเอกสิทธิ์สิทธิมงคลคุณผู้ชมฮะไหนดูภาพท่านหน่อยสิฮะเดินทางไปถึงปั๊บก็เลยบอกว่าตัวเองอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ปราจีนอยากจะช่วยประชาชนและยืนยันว่าไม่ได้เป็นนอมินีใครไม่ได้เป็นร่างทรงใครไม่ใช่คนของโกทรด้วยตัวเองต่างหากเคยแข่งกับโกทรมาก่อนถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยแข่งลงในสนามนายกอบจ.ปราจีนบุรีเมื่อปี 2552 มาแล้ว ตอนนั้นก็ยังบอกกับโกทรเลยว่าสู้กันเต็มที่ได้เลย ถึงแพ้ก็จะไม่ร้องเนี่ยนะคะ
นี่ถามว่ากลัวอิทธิพลไหมเจ้าตัวบอกไม่กลัวผมเคยเป็นทหารมาก่อนถูกไหมฮะและในจังหวัดตัวเองเชื่อว่าคนปราจีนบุรีไม่ได้เป็นเมืองที่ใช้ความรุนแรง
คนบอกว่าท่านเองมาในวันนี้ก่อนที่จะปิดพรุ่งนี้คือบอกท่านเป็นนอมินีของใครสักคน ที่มาท่านยืนยันหน่อยครับว่าเราเป็น
โอ้ เป็นไปไม่ได้
ร่างทรงของใครไหม อืม
ไปดูได้ไปดูรอบตัวผมได้
อืม
ไม่มี
อืม
แต่ถามว่าสุนทรรู้จักไหมรู้จักเคยผมเปิดร้านอาหารอยู่ที่อำเภอประจันตคาม
อืม
เขาก็เคยไปอุดหนุน 3-4 ครั้งก็ได้คุยกัน ก่อนมีปัญหาก็เคยคุยกันบ้างก็ไม่ได้คุยรายละเอียดเพราะว่าเข้ามาอุดหนุน ส่วนโต้งเนี่ยผมจริงๆผมไม่เคยสัมผัสก็เลยนะ
อืม
ไม่รู้นะเพียงแต่ว่ารู้ว่าโอเคเขาก็อยู่กับสุนทร วิลาวัลย์ไอ้เรื่องลงนี่เขารู้ศักยภาพอยู่ผมไม่ใช่ไม่ลักษณะที่จะมีกวนอะไรขนาดนั้นคงไม่มาพึ่งเรา
อืม มีใครโทรมาบอกไหมครับว่าทางผ่านแล้วโอเคมาสมัครได้ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเพียงแต่คิดอย่างเดียวว่าชั่งใจว่า ควรลงไม่ลงบางทีครอบครัวก็สำคัญนะครอบครัวเขาบางทีเขาก็กลัวหลายคนก็กลัวว่าจะอาจจะไม่ปลอดภัย
นี่ล่าสุดคุณสมบัติไม่ผ่านเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ช่อง8เราโทรศัพท์ไปเช็คข้อมูลที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองปรากฏว่าพลเอกสิทธิ์สิทธิมงคลคุณสมบัติไม่ผ่านการคัดเลือกเพราะว่าอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีที่อยู่ไม่ครบตามกำหนด1ปีค่ะ
อ้าวนี่ฮะ
ค่ะ
กลับมาตรงนี้อีกมุมหนึ่งเม
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีอีกท่านหนึ่งมาปรากฏตัว
ใช่ค่ะกำนันศักดิ์ค่ะคุณอำไพกองมณีที่ก่อนหน้านี้เราเคยไปตามเรื่องที่ว่าเขามีป้ายหาเสียงจำได้ไหมคะ
ที่ปักไว้ก่อนใช่ไหม
ที่ปักไว้ก่อนนะที่บอกว่าตั้งแต่วันที่4ธันวาคมพอดีเนี่ยทางด้านของกำนันศักดิ์เนี่ยเหมือนกับว่าหลายคนจับจ้องไปเนื่องจากพี่อัดก่อนหน้านี้มีข้อมูลบอกว่ามีผู้สมัครนายกอบจ.คนหนึ่งไปจ้างเงิน30ล้านเพื่อที่จะให้โกทร ที่บอกว่าลงขันฆ่าสจ.โต้งหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แต่คุณอัดไม่ได้เอ่ยชื่อ
คุณอาจไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ทำให้คนน่ะพุ่งเป้าไปที่ว่าเอ๊ะกำนันศักดิ์หรือเปล่าเพราะบอก
สื่อนั่นแหละสื่ออย่าไปพูดคนเลยเดี๋ยวคนเขาจะมาน้อยใจอีกเนี่ยนะฮะลุงอัดเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่สื่อต้องคิดต่อว่าใครท
ใช่ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยใช่
ี่ถูกระบุว่าอาจจะมีการไปเอาเงินแล้วไม่ชอบโต้งใช่ไหม ก็เลยเหมือนกับจัดการแต่ต้องบอกก่อนพี่เขาไม่เกี่ยวนะแต่พอมันมีคำถามหรืออะไรที่ไปเอ๊ะเกี่ยวกับพี่เขาเนี่ยเขาก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงครับเมย์
ค่ะ ค่ะ เขาก็เลยบอกว่ายืนยันเลยไม่จริงตัวเองยังงงอยู่เลยว่าข้อมูลนี้มาได้ยังไงแล้ว
เรื่องลงขันเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับเงิน30ล้านบาทแต่อย่างใดเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้ถามว่าเป็นนอมินีของใครไหมก็ต้องตอบด้วยว่าไม่ใช่นอมินีของใครลงแบบอิสระไม่มีพรรคการเมืองหนุนอยากให้พี่น้องชาวปราจีนบุรีเลือกด้วยตัวเองค่ะมีเสียงค่ะ
อ๋อ
โอ้ผมไม่ชี้แจงหรอกผมอยากหัวเราะผมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย มันเดี๋ยวคนละมุมคนละพวกคนละหมู่ไปเลยไม่เกี่ยวกันเลยโอ้เรื่องกำลังใจดีอยู่แล้วนะจะลงเลยเราคิดแล้วแต่เราเรื่องอื่นๆเราไม่ทราบเรื่องหรอกรู้แต่ว่าเราจะลงเองอันนั้นเราไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือพรรคการเมืองมายุ่งอ่ะ เราไม่ชอบพรรคการเมืองลงมายุ่งเราจะปล่อยให้พี่น้องชาวบ้านประชาจังหวัดปราจีนบุรีอ่ะนะ ให้เลือกของเขาเองผมก็คิดว่าใครลงมาก็ไม่เป็นไรนะว่าเราถือว่าเป็นประชาธิปไตย อยากเลือกใครก็เลือกพี่น้องเลือกใครกับคนนั้นได้เป็นน่ะโอ้ผมอยากเปลี่ยนแปลงไปให้พี่น้องผมมีความสุขอ่ะนะไม่อยากให้มีนักเลงใหม่อยากมีไปไหนก็แบบสบายยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันนะไม่อยากให้ไปแยกเขี้ยวใส่กันนะโอ้นั้นเราไม่อยากขอความคิดเห็นนะเราไม่เกี่ยวข้องกับเขาไม่รู้ก็ทำยังไงกันเราไม่เห็นหรอก
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมฮะผู้สมัครที่เคยอาจจะโดนค้นบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาไปถามเนี่ยเขาจะไม่ให้พูดแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหาว่าไปพาดพิงคู่แข่งโดยเฉพาะมาดามจอยเดี๋ยวมันจะผิดเรื่องกฎหมายเลือกตั้ง
ค่ะ
จบเรื่องนี้